นะครับลูกนี้น่าจะเมืองปราสาทคุณนง จังหวะสองข้ามกันมายังได้อยู่แม่ดูนะครับด่านเดินอา
การจัดอัด
โสภา
เมืองภาษา
กลับมาที่ฝันกลับมายังได้อยู่ครับยังได้จังหวะสามอันเดอร์ข้ามกันมา
เทศบาลนะ
กูเล็กครับลูกนี้ฝัน ลูกนี้ ต้องขอบคุณนะครับวันนี้ทางนะครับแล้วก็ คณะครูนะครับที่เข้ามาร่วมชมการแข่งขันถือว่าเป็นกำลังใจให้นักกีฬานะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับวันที่สิบหกนะครับซึ่งเป็นวันครูนะครับของทุกปีนะ
ทีมไหนทีมไหน
ปีนี้ทางสมาคมผู้บริหารการศึกษาและก็สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูโนนสูงนะครับก็จัดพิธีนะครับในช่วงเช้านะครับก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับช่วงเจ็ดนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นฝากเรียนคุณครูคณะครูทุกท่านนะครับบุคลากรทุกท่านนะครับได้มาร่วม
ทีทีมไหนทีมไหนเทศบาลเอกชน ที่เทศเอกชนเทศบาล เป็นไงไหวไหม เตะ
นะครับในพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับจากนั้นก็จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์แล้วก็อยู่ในช่วงการไว้อาลัยนะครับก็เลยงดนะครับงานสำคัญรุ่นเรืองในภาคเย็นนะครับ นะครับทาง ด่านจันเมืองปราสาทนะครับขึ้นมา แต่ เดินตามมาฝันนะครับยังได้อยู่ครับด่านจันเมืองปราสาทจังหวะสองไปให้กับคุณดงคุณดงก้อนลูกนี้ ลงไปครับเป็นแต้มของด่านจันเมืองปราสาท ตามมาเป็นสิบสองต่อสิบเก้า ขึ้นมา หกมาลูกนี้ยังได้อยู่ครับ ทางด่านจันเมืองปราสาทจังหวะสองจังหวะสามนะครับต้องข้ามมาคุณดงเอาครับตรงนี้ทางเทศบาลเจ๊กเอามาเรามาจากนี้ยังตามได้อยู่ติดคุณเองครั้งหนึ่งบางอีกครั้งเอ้ยยังไม่ลงครับไม่ยอมไม่ลงอีกครั้งหนึ่งขวัญเข้ามาในแดนหลังเอาครับทางด่านจะอัดเมืองปราสาทจังหวะสามอันเดอร์แก้ทางบอลมาครับไปที่โสภาแต่ ผอที่ทุ่มเทเต็มที่นะครับแต่ว่าไม่ทันครับตรงนี้ ต้องขอเวลานอกครับทางเทศบาลนะครับพักเหนื่อยพักเหนื่อยครับ ขออภัยนะครับเนื่องจากว่า คุณครูหลายๆท่านที่มีชื่อเป็นกรรมการนะครับท่านติดภารกิจนะครับมาไม่ได้ก็เลยต้อง นะครับต้อง ขอบคุณนะครับท่านที่มาช่วยตัดสินนะครับการแข่งขันนะครับกองฟุตซอลนะครับระหว่าง เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถอดยาดม
ครับคู่นี้การแข่งขันนะครับระหว่าง
ไหวไหม
กระโดดใหม่กับปราสาทข้าวเพชรนะครับ
อันนี้เซตแรกนะ สิบสองเราตามใช่ไหม โอเคครับ อนงสู้สู้อนงสู้ตาย
แล้วก็ทาง
อ่าเนี่ย
เทศบาลเอกชนสกรนะครับ กับปราสาทข้าวเพชรนะครับมีการเลื่อนการแข่งขัน
ฮะ อยากดังชื่อไอ
นะครับ
เป็นเบนเทน
มาครับทางเทศบาลตรงนี้ฝันนะครับไม่ผ่านลูกลูกนี้เป็นแต้มของทาง ด่านจันอัด สิบสี่ต่อสิบเก้าตามขึ้นมาครับตรงนี้ทางเทศบาล ป้าเอาละครับตรงนี้ให้กับทางแต่กองลูกนี้ เป็นลูกออกครับ ตามมาเป็นสิบห้า เสริมกับลูกนี้ทางเทศบาล มาฝันอีกครั้งหนึ่งก็ลูกนี้ เอาจนได้ครับลูกนี้ นะครับได้เสิร์ฟทางอัดโอ้ลูกนี้นะครับยกลูกไม่ขึ้นครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า
แต่ครับได้เสิร์ฟ มาลูกนี้ นะครับลูกนี้ โอป้ามาที่ฝันก่อนลูกนี้ยังไม่ลงติดที่คุณนงโอ้ยลูกนี้นะครับฝัน เสิร์ฟยามาลูกนี้สวยครับลูกนี้ จังหวะสามเดินกลับมา โอป้า มาอยู่ที่เล็กนะครับคุณเล็กมาอยู่ที่คุณนงนงเดินกลับมาจังหวะสองอ่ะครับลูกนี้แต่งขันสันจะมาหาตานะครับลูกนี้ว่าไงครับเอาทันหรือไม่ยังได้อยู่ทางแต่จะรับประสานจังหวะสองจังหวะสามต้องเดินกลับมาแก้ทางบอลมาครับลูกนี้
ยี่สิบสามต่อสิบหก
ฝันครับจะได้เสิร์ฟต่อขึ้นมาลูกนี้ อัด ครับลูกนี้ข้ามมาในแดนของทางยังได้อยู่ครับแม่ตามเข้ามา
ไปแล้วครับ
ก็เป็นว่าในเซตที่หนึ่งครับเทศบาลชนะไปนะครับ
เทศบาลเอกชนชนะ